สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกับรายการวัยรุ่นทำหมันอีกแล้วนะครับ
ห่างหายไปนานกับการขายรถ
ขายรถมือสองครับผม
ปกติจะไปถ่ายแก๊งซีวิกตอนนี้ซีวิกพักไปก่อนนะครับผมพอดีช่วงนี้เป็นไงครับซีวิก
ช่วงนี้เหลือ
หมายถึงตังเหลือ
รถเหลือครับผมตังค์ไม่มีซื้อพอดีซีวิกเดี๋ยวนี้หาง่ายไปหน่อยก็เลยหาอะไรที่ยากๆมาขายครับผมวันนี้มาพบกับคันไหนครับ
อ๋อ นี่เลยครับผมตัวแรงของระยองครับวีออส
โอ้โห เรียบร้อยเราเล่นวันนี้พามาดู 370Z ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่วราเทพออโต้คาร์นะครับผม
วราเทพออโต้คาร์ครับ
บอกว่าเลยมีทุกคันมีทุกยี่ห้อแลมโบจอดอยู่ข้างหลังครับวันนี้ไม่ได้มาถ่าย
แลมโบกินี่
นะใช่
โอเค
เก่งบอกว่าคันนี้ขับไปที่ไหนใครก็มอง
ทำไมอ่ะ
มองทั้งสอนอเลย
สวย
ใช่
ขับไปในสาวกรี๊ดคันเนี้ย
โอ้โหแม่งสวยจัดเลย
ไอ้เหี้ยเหยียบตีนแม่
ของแต่งรอบคันมีอะไรมั่ง
ไม่มีครับ
นะ
ซื้อมาเขาก็ให้มาแบบนั้นเลยเราไปลองซัดก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องของแต่ง
เราไปซักก่อนค่อยกลับไปของแต่งคันเลยก็ได้
ลองเล่นก่อนนะ วันนี้เราก็ได้
คิดหน่อยคิดหน่อยคิดหน่อย
ไอสัตว์เอ้ยกูพูดอยู่ครับผม นี่ตอนนี้เรามาลองรถกันแล้วเอาแต่จริงๆรถแม่งโคตรนิ่มเลยนะ
นิ่มว่ะ
ขับแม่งแบบ เอาจริงๆไอ้370เนี่ยในความคิดของเรามันเป็นเหมือนแบบรถซิ่งนะรถซิ่งเหมือนญี่ปุ่นอะแล้วเวลาขับเราคิดว่ามันจะกระด้างเพราะว่ามันใส่โช้คไงอันนี้ใส่โช้ค
อ่า
Tein ไว้ถ้าเกิดเป็นพวกแบบ BM อะไรเงี้ยมันก็จะคนละ feel กันไงอันนี้คือแม่งนิ่มด้วยแล้วก็แบบได้ซิ่งด้วยไง
อ่า ได้ซิงด้วย
ข้อเสียมันมีอยู่แค่แบบเราแต่งให้มันต่ำเราไปแต่งมันเองให้มันเตี้ย
อืม
เราใส่ part ใส่อะไรมันเตี้ยเวลาขับมันก็ขับลำบาก
พวงมาลัยคมไหม
ผมดิก็เนี่ยเลือดออกอะปาดเต็มมือเลยเนี่ย
แต่ต้องบอกว่า V6 คันนี้นี่โคตรดึงเลยนะ
เครื่องมัน V6 ไง
เออ
แล้วคือขับไปไหนคือหล่อในรถราคาเท่าไหร่นะล้านเอ้ยรถราคาประมาณ199ประมาณ2ล้านอะตีกลมๆ2ล้าน
199 เออ 2 ล้านซื้ออะไรได้บ้างในราคา2
กับ
ล้านนะ
ผมว่าน่าจะเป็นพวก BM นะถ้าเกิดราคา2ล้านก็จะมี
BM มือหนึ่งยังไม่ได้นะ
เอ้ย BM มือหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้นะ
อ่ะเผลอๆ BM อ่ะ3 ล้าน 5อะไรเงี้ยไม่หล่อเท่าคันนี้นะขับมาเอาจริงๆถ้าเกิดแม่งขับอยู่บนถนนอ่ะ BM 3 ล้าน 5กับคันนี้ล้านกว่าผมมองคันนี้อ่ะเราก็เคยดูบ้างโตเกียวดริฟต์อ่ะ
อ่า
ใช่ไหมตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแต่อันนั้นมันเป็น 35 วะ
ใช่ก็เป็นรถตัวโกงเลยใช่ไหมรถตัวโกง
ลงเขา
เออ
เอามั่งนี่เราก็ลงเขาเหมือนกันอันนั้นเขาอากินะ
อันนี้เขาอะไรครับ
เขาเอาอีกนะ
นี่
แล้วสีเขาเรียกว่า สีภาษาไทยก็ไอ้เหี้ยสีบอลเทาเหรอบอล
เออ
เงินเหรอถ้าสีเป็นภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า grey ว่า grey อะไรเงี้ยถ้าเกิดภาษาญี่ปุ่นก็ฮัลโหลมาชิมไหมกันซิมเม
สีเกรย์ กูขอญี่ปุ่นอีกรอบไหม
ฮัลโหลซิมเมเจ
ไอ้ยังไม่เหมือนในสัตว์สั้นไปวะ
มันก็ไม่เหมือนเดิมครับมึงชงมาอย่างงี้
ต้องบอกว่าตื่นเช้านะวันนี้
ตื่นเช้าจาน
ตื่นเช้ามาถ่ายคันนี้โดยเฉพาะเลย
นัด7 โมง
เพราะว่าด้วยความที่รถมันแรงจัดไงต้องเอาตอนช่วงที่รถน้อย
ใช่ไม่งั้นแหวกอากาศอะรู้จักคำว่าแหวกอากาศปะ
ๆ
รถมันแรงจนมันแหวกอากาศอะครับ
ทางตรงสัก1 กิโลแม่งบินเลยอะ
โหบินเลยไอ้เหี้ยรถหรือเครื่องบิน
บินเลย
โอ้โห
ดู
โอ้โห
รอบแม่งตวาดดิ
โอ้โหเจ้าของแม่งมองตาเขียวแล้วสัตว์เอ้ย เชี่ยเพิ่งเติมมันมาเมื่อวาน
แล้วผมชอบอะไรรู้ไหมผมชอบความมีตัวอักษรญี่ปุ่นมันมากเนี่ย
เขา
คือ
ได้ feel ญี่ปุ่นไง
คือจะบอกว่าตามจอตามอะไรเงี้ยจอเล็กๆเขาเนี่ยเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะจอ
ตอนสตาร์ทตอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่ขับแอคเด็กปั๊มหน่อยครับ
ไอสัตว์ ก็ตีด้วยหัวจ่ายเลยเฮีย
มาขับนั้นๆโอ้จอดไหนครับผม
จอดในแม็กเลยปะล่ะ
โอ้ยแค่ความจริงอะ
มันหล่อครับ
ถ้าประตูใหญ่กว่านี้กูเข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับนอนๆ
ไปลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า
ครับวันนี้เราจะมาดูของแต่ง 370Z คันนี้นะครับผมเจอกับเจ้าของรถหน่อยให้เจ้าของรถมาบอกของแต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกผิดเดี๋ยวเราจะโดนด่าเจ้าของก็จะได้โดนด่าแทนแล้วขอเชิญเจ้าของรถนะครับผม แง่ ใส่เอฟเฟกต์เองใส่เอฟเฟกต์ได้เหรอชื่ออะไรครับผม
คือเบิร์ดครับเบิร์ด
เดี๋ยวเขาเรียกว่าเสี่ยเบิร์ดนะครับผมอันนี้เสี่ยเบิร์ดมีของแต่งอะไรบ้างคันนี้
มีล้อ
ล้ออะไรครับผม
เป็น T37
TE37
มี Night Blue ขอบ20
มันพิเศษกว่าตัวอื่นนะพี่
นะ
มันพิเศษกว่าตัวอื่นนะ
สีสวย
สีมันจ้าบนะเข้ากับรถด้วย
ใช่ ใช่
ตัวนี้โดนมาเท่าไหร่พี่
ราคา
ซื้อมาอย่างนี้เลยติดรถมาเลยเจ้าของบอกใส่มา 160,000
แต่ว่า ราคาขายอ่ะเขาบอกใส่มา160,000
ใส่หกของยาง
ยางนี่2,000
ใช่ใช่
เบรกครับผมเห็นเด่นๆเลยเบรก
เบรกเป็นเบรก Vertex New หน้า6 pot หลัง4 pot
หน้า6 pot หลัง4 pot
ได้
เบรกนี่น่าจะเต็มอยู่นะน่าจะแพงนะราคา
แสนกว่า
ลูกค้าบอกไม่เอารถครับผมเอาของแต่งอย่างเดียวเนี่ยครับผม
คาร์บอนไฟเบอร์เป็นคิ้วเฉย
อันนี้เหมือนเขาแต่งมาแบบ
ใช่เป็นมาเฉย
เหมือนติดมาขำๆนะ
ใช่ใช่
เหมือนไม่ได้จริงจัง นี่โลโก้ Z ที่พี่บอกว่าแบบแพงจัดเลยนี่
คู่ละ5,000เหรอ
ใช่สองข้างติดสองข้างคนละ5,000
ไป เรียบร้อยแล้วกูได้แล้ว2,500มีอะไรอีกครับผมคันนี้
หารอบคันนะครับ
เอมิวอมิวอมูด
อะไรไม่รู้
part รอบคันครับของเอมิวอมิวเอมูดครับผม
ไม่รู้ชื่อไหนถูกว่า
ไอ้เหี้ย
มันอ่านว่าอะไรวะ
สักชื่อนั่นแหละ เจ้าของรถพาเดินรอบคันหน่อยครับ
แล้วมีท่อตรงนิ้วเอามิ้วงาน
ไอ้ท่อก็ทรงเขาเรียกว่าอะไรเอมิวเหรอ แหม ลั่นจัดอันนี้คาร์บอนแท้ป่ะพี่
ไหนดิ
คาร์บอนแท้เวลาหักแล้วมันจะ
แบบ
ละเอียด
ละเอียดนะลองไงลอง
ลองนั่งดูเลยครับ
นั่นคาร์บอนเหรอ
นั่งเก้าอี้ดิไม่นั่งที่คาร์บอน ตอนแรกมันเป็นไงวะพี่มันจะสูงเหรอ
เดิมๆเลยเดิมๆมันก็ไม่มีอะไรมันก็สูงนิดนึง จะไม่ลงขนาดนี้
อ๋อเดิมๆมันก็จะลอยๆหน่อยนะ
ใช่ใช่
ไม่เท่เท่านี้
มีโช้คล่าง
เออ
โช้คเทอินปรับไฟฟ้า
โช้คเทอินปรับไฟฟ้านะ นี่อยู่พูดไปเนี่ย
มึงถามกูถามกล้องเนี่ย
ถามพวกมึงเนี่ย มันคือโช้คเทอิน ปรับไฟฟ้าปรับในรถเหรอพี่
ใช่
ไม่เคยใช้เหมือนกันนะไอ้โช้คเทอินเนี่ย แล้วข้างในมีของแต่งอะไรบ้างพี่
มีนิดหน่อยมี ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวปรับ
เนี่ยนะ
เนี่ย
ใช่
เทอิน
แม่งนึกว่าวิทยุ
รีวิวใส่ตรงนี้เหรอ
แล้วก็มีคอนโซลนะหุ้มมาคันทาร่ามา
อาคาดาร่ารอบคัน
นุ่มเชียว ถ้าเกิดมีคนมาซื้อล้างให้ไปเลยพี่
นะ
ถ้าจะมีคน
ไม่ล้าง
ไปสภาพนี้ไหม
มึงงงที่อะไร เรียบร้อยเรียบจริง
เป็นไง
นี่ดีกว่ากูเมื่อย
ซ้อนขาด้วย
นี่ครับ อันนี้ V6 นะเนี่ยไอ้คันที่บ้านมึงอะไร
วีโก้ไอ้เหี้ย3 คัน
เรียบร้อย ส่งของแหละ
นี่มาได้ไงวะมาตักนี้ได้ไงวะเนี่ย
ข้างหน้าเสร็จแล้วข้างหน้าไม่มีอะไรดู
จะหาว่ารถพวกนี้ขนของได้เปล่าข้างหลังกว้างนะ
ก็คุณเข้าไปนอนได้ ก็ล่าสุดไปออฟเด็กมาจากพัทยา
ของเด็ก
เด็กแม่งนอนอยู่งี้ตำรวจแม่งตกใจนึกว่าผีไม่จับเลย
นี่จุดขายนะ
นี่ของแต่งนะครับผม
เรียบร้อย
ตรงรุ่นแจ๊ส
ตรงรุ่นแจ๊สครับผม อ้าวนี่ไม่ใช่370นะวะ
ไม่ใช่แล้ว
คันนี้
อันนี้แจ๊สแปลงรอบคัน
ดัดแปลงแจ๊สมาอีกทีหนึ่ง
ตอนแรกแจ๊สมันจะคันเล็กก็เชื่อมมา อันนี้เครื่องเสียงมาเชล ไม่ใช่
เชล
JBL เสียงไม่ใช่
หมายถึงมึงอะไม่ใช่ละ
เป็นไงพี่ได้ไหม
นะ
ได้ไหม
ไม่ได้ได้ไหม
เสร็จแล้วได้แล้วโทรบอกผม
เห็นนะ
ชัดแจ๋วเลยพี่ไอ้เหี้ยฟิวเจอร์บอร์ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแต่ไปจั่ว
ฟิวเจอร์บอร์ดเฉย
เหี้ยช่างแม่งเถอะ
อ่ะโอเค
ไม่เป็นไร
ดูอยู่ลำโพงโบ๊ท โบ๊ท
โอเค ปิดเลยนะ
เลย
หมายถึงปิดกล้อง
ได้
โอเค โคตรเท่ความร้อน ครับหลังจากไปลองมาแล้ว โคตรเป็นไง
สุดเดลอยอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะมาสรุปราคาคันนี้กัน
คันนี้ขายอยู่ที่ 19999999ครับผม
โอ้ย
เกินป่าวะไอ้เหี้ย
ว่าน่าจะเกิน
ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
สุดไปกล้วย2-3 หน่วย4-5-6 หวี
ใช่เหรอเบอร์นี้ไม่เคยเจอเลยรู้จักแต่อีกเบอร์นึงอะ
เบอร์ไหน
089
2,500
โซดาน้ำแข็ง
โอเคตังวงก็แดกกันเลย
087ดีกว่า
เป็ดไก่
มองไกล
ไก่เย็ดเป็ด
ไม่ได้ขายแล้วก็ว่าสำหรับคันนี้ครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์
พี่เบิร์ดเบอร์อะไรอ่ะ
อ้าวนะ
094ครับ
321
321มึงจะพูดของกูทำไมเนี่ย
เอาล่ะนึกว่าเราผัดกันพูดเหมือนเดิม
094
321
2112ครับ
ใครสนใจมาดูก็มาดูได้ที่นี่นะครับวราเทพ
รถจอดอยู่ที่วราเทพออโต้คาร์
ออโต้คาร์นะครับใครไม่รู้ก็ ปักหมุดมาที่มหาชานะครับผม
จับ
ไปกินชาก่อนแล้วค่อยมาซื้อรถ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
เมก้ามั้ยเนี่ย
แล้วที่สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจ วีออสคันนี้นะครับผม
เฮ้ยไม่ใช่
แคมรี่คันนี้นะครับผมขับผ่านทำไมวะ แม่งเฮ้ย
เออ
พี่เขาไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่มั้งเรียบร้อยกูโดนเตะได้โอเคครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามถ้าใครไม่ชอบก็ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันครับ
เดี๋ยวเราฝากช่องนะครับฝากช่องตากล้องครับต้องเราชื่อช่องว่านะครับ
มาวินไบค์ครับ
โอเคครับ
ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับผม
ทำเกี่ยวกับบิ๊กไบค์นะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
นี่ครับ
เจอกันใหม่ครับ